สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา สาม คนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ในปีที่ สามสิบหก นั่นเองนะครับก็เมื่อหลังจาก อี พี แล้วพี่สวีซานซือของเราก็คือโชว์อยู่คนเดียว
อืม
เก็บหมด
เก็บหมด
เก็บเรียบจริงๆตอนแรกก็ทำแบบทำแบบเล่นๆเนาะ
อ่ะฮะ
ทำไมทำมาก็ต้องแบบเอาจริงเหมือนกันเพราะฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็แบบเป็น
สู้ตาย
สู้ตายแล้วก็ใช้พวกอาวุธวิญญาณกันอย่างเยอะเลย แล้วก็ไปตัดจบตรงที่ที่ว่าอีห้าวกำลังแบบส่องส่องกล้องส่องทางไกลเลย แล้วก็ไปเจอกับทีมอีกทีมหนึ่งที่แบบว่าเป็นระดับ
สิ่งที่อาจารย์โจไม่อยากให้เห็น
โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยเวอร์ชันอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่ สามสิบหก นะครับ
ตอนที่ สามสิบหก การแข่งรอบสองในกลุ่มของเรา มีราชาวิญญาณห้าวงแหวนสองคน
สองคนอ๋อฟังผิด
ราชาห้าวงแหวนเหรอ ราชาระดับ ห้าสิบ ขึ้นลงสนาม เช่นนั้นคนอื่นๆ อาจเป็นปรมาจารย์ระดับ สี่สิบ ขึ้นไป แต่คนที่มีพลังสูงสุดในกลุ่ม เป็นแค่ปรมาจารย์ระดับ สี่สิบสาม เท่านั้น
ไม่ต้องไปสนใจ แค่อีกไม่กี่รอบผู้พี่เสี่ยวเถาก็ลงได้ ไม่ใช่แค่ราชาวิญญาณนะ เรามีจักรพรรดิหกวงแหวนด้วย
พูดว่าไม่สนไม่ได้ ก่อนรุ่นพี่จะลงแข่งได้ ยังไงเราก็ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของโรงเรียน อืมอืม
ไปไปหรือเจ้าคิดจะ
ทำไม
แต่ว่ามันเร็วไปหรือเปล่านะ การแข่งครั้งนี้ไม่ใช่เวทีของเรานะ
พวกหวีห้าวต่างหากที่เป็นหลักรุ่นต่อไป เปิดเผยเร็วขึ้นก็ไม่เป็นไร
เปิดเผยเหรอ
เดี๋ยวครับ ศิษย์พี่ใหญ่ ความหมายท่านคือท่านกับรุ่นพี่ซานสือมีพลังที่ซ่อนไว้เหรอ
คิดว่าชื่อเสียงดาราคู่ฝ่ายนอกของเราน่ะเป็นเรื่องโกหกอย่างนั้น
แล้วที่ท่านแข่งวันนี้แสดงพลังออกมากี่ส่วนกัน
เออ
ตอบเขาไปเลยว่าหนึ่ง
เราสามสี่ส่วน
อ๋อ
ความจริงคือข้ากับเป้เป้ต้องร่วมมือกัน ถึงจะแสดงพลังแข็งแกร่งที่สุดได้ ถ้าต้องสู้จักรพรรดิวิญญาณทั่วๆไป ก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้
มีอะไรซ่อนอยู่
เยี่ยมไปเลยแต่ต้องอดทนจนกว่าพวกพี่เสี่ยวเถาจะแข่งได้
แต่คนที่สู้ได้มีแค่ศิษย์พี่ใหญ่กับพี่ซานสือซึ่งไม่พอ ข้าหวังตงแล้วก็เซียวเซียวล้วนเป็นจุดอ่อน
เวลาเช่นนี้อย่าเหมารวมข้าด้วยได้ไหม
โรงแรมซิงหัว
ในฐานะวิญญาจารย์มองอาวุธวิญญาณยังไงกัน
สาเหตุที่ทำให้สำนักถังตกต่ำ
เป็นเครื่องมือในการฉวยโอกาส
แพง ไม่ถนัด
ไม่ชอบเลย
บางทีอาจจะช่วยชดเชยคนที่เป็นจุดอ่อนอย่างข้าหวังตงและเซียวเซียวได้
การแข่งครั้งนี้ต่างกับครั้งก่อนอย่างมากวิญญาจารย์บริสุทธิ์กำลังลดลงการรวมวิศวกรกับวิญญาจารย์ใกล้เข้ามาสมาชิกที่เข้าร่วมแข่งขันต่างมีอาวุธวิญญาณ
พวกเขาต่างลืมศักดิ์ศรีการต่อสู้ของวิญญาจารย์ควรบริสุทธิ์ใช้พลังที่ฝึกฝนมาเท่านั้นถึงดีที่สุด อาวุธวิญญาณเป็นของนอกกาย
ผู้บริหารของสื่อไหลเคอร์ก็คิดเช่นนั้นด้วย พวกเจ้าลองนึกถึงที่เทือกเขาหมิงโต้
อืม
ระเบิดที่วิญญาจารย์ปีศาจทำขึ้นหากเราก็มีอาวุธวิญญาณป้องกัน
เออ
ผลจะเป็นอย่างไร
อืม
ระเบิดธาตุอาวุธวิญญาณถึงจะระเบิดรวดเร็ว แต่ทำลายอาวุธป้องกันระดับหกไม่ได้ หากพวกรุ่นพี่ติดอาวุธวิญญาณป้องกันไว้
รุ่นพี่เหยาเฮาเซียนก็คงไม่
อืม
เสียชีวิต
ตอนนี้พลังเราไม่มากพออาจต้องติดอาวุธ แต่หากฝึกถึงระดับมั่นคงอาวุธก็แทบไม่มีประโยชน์แล้วใช่ไหมล่ะ
หากให้การฝึกฝนเป็นหลักอาวุธวิญญาณเป็นรองก็ยิ่งแกร่งไม่ใช่เหรอ
เออ
อืม
ตอนนี้มีพรหมยุทธ์ระดับเก้าสิบแปดอย่างผู้อาวุโสเสวียน ก็พูดไม่ได้ว่าเก่งที่สุดในดินแดน เพราะมีวิศวกรระดับเก้าของสุริยันจันทราคอยคุกคาม
อืม
แถมยังมี วิศวกรระดับสิบในตำนานอีกคน
ระดับสิบ
ยิ่งกว่านั้นการที่มนุษย์ลุกล้ำพื้นที่อาศัยของสัตว์วิญญาณ วงแหวนอาจกลายเป็นของเหลวไปแล้ว
อ่า
อืม
ตอนนี้อาวุธคือรากฐานความแข็งแกร่งของมนุษย์แค่เรายอมรับ เราก็จะไม่เป็นพวกล้าหลัง
อืม
ทุกคนตามมา
ต้องอยู่ร่วมกันให้ได้
ข้าจะพาไปที่หนึ่ง
ใช่ มีดีกว่าไม่มี
เออ ตามยุคกันเนาะ
<laughs> ตามยุคสมัย
สนามประมูล ว้าว เข้าไปกัน เงินที่ใช้ในการประมูลโรงเรียนจะออกให้
หวังตงเป็นอะไรไปอะ
เออ
ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ข้าไม่ชอบอาวุธวิญญาณเลย
อ่า
เออเออ
ไม่เป็นไร ข้าจะกลับไปคิดดู พวกเจ้าไปเถอะ
อืม
อืม
หวังตงอยู่ในสำนักที่ซ่อนเร้นจากโลกตั้งแต่เด็ก ไม่ชอบอาวุธก็เป็นเรื่องปกติ
สำนักซ่อนเร้นเหรอแปลกนะดูเหมือนว่าหวังตงไม่เคยพูดเรื่องของตัวเองเลย สิบสอง
ยินดีต้อนรับสู่สนามประมูล
ถ้าพูดแล้วมันจะอึ้งกันหมดอ่ะดิ
สนามประมูลซิงควงใหญ่ที่สุดในจักรวรรดิซิงหลัว
ยังพูดตรงนี้ไม่ได้
คืนนี้จะมีแต่อาวุธวิญญาณ
ขาดไม่ได้คือที่ประมูล
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่อง
ลูกค้าทุกท่าน สวัสดีค่ะ ข้าซิงหยาเป็นผู้ดำเนินการประมูลของ
ชุดสวยนะ
คืนนี้รับหน้าที่ดำเนินการประมูล และคืนนี้มีอาวุธวิญญาณระดับ สามถึงหก เหมาะกับวิศวกรและวิญญาณ
เฮ้ยคุณลุงมาอีกแล้ว
ต่ำกว่าราชา
อาวุธระดับ สามถึงหก จัดมาเพื่อการแข่งขันโดยเฉพาะเลย หรือการประมูลนี้มีซิงหลัวอยู่เบื้องหลังกันนะ
จะขอนำแสดงสินค้าประมูลชิ้นแรก สินค้าชิ้นแรกของเราคืออาวุธระยะไกลระดับสาม
โอ้โห
อาวุธยิงยาชา
ยุง
ยิงยาชา
โดยวิศวกรวิญญาณระดับหก แกนวงแหวนเวทปรับให้ดีขึ้นหากโจมตีจะเกิดอาการชาทดสอบแล้วว่าอาวุธยิงยาชานี้เมื่อใช้กับราชาห้าวงแหวนสายโจมตีที่ไม่มีการป้องกันจะทำให้รู้สึกชาไปหนึ่งวิ
อ๋อชาไปหนึ่งวิ
ทำให้ตัวชาเป็นช่วงสั้นๆคุณสมบัติของอาวุธนี้ก้าวหน้ากว่าอาวุธระดับสามทั่วไปมาก
เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน เหรียญพูดทอง ทุกครั้งจะเพิ่มไม่ต่ำกว่าห้าสิบเหรียญเริ่มการประมูล
หนึ่งพันสามร้อย เหรียญพูดทอง
แปดร้อยเหรียญพูดทอง
สองพันห้าร้อยเหรียญพูดทอง
เฮ้ย
สองพันห้า
ลูกค้าหมายเลขหนึ่งร้อยหกสิบหกประมูลที่ สองพันห้าร้อย เหรียญพูดทองมีใครให้เพิ่มไหมคะ สองพันห้าร้อย ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อย ครั้งที่สอง
โรงเรียนจ่ายจ้ะ
สองพันห้าร้อย ครั้งที่สาม ปิดประมูล
โรงเรียนจ่ายไม่ต้องห่วง
ใครจะเป็นคนใช้อาวุธนี้
จากพลังของเราใช้แค่อาวุธระดับสามไม่มีประโยชน์
ให้เซียวเซียวใช้พลังของเซียวเซียวถึงระดับยี่สิบเก้าแล้วเลื่อนระดับได้ตลอดอาวุธระดับสามให้อัคราจารย์สามวงแหวนใช้เหมาะแล้ว
ให้หัวหน้าห้องดีกว่าหัวหน้าอยู่สาขาอาวุธคงใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เออ
รับไว้เถอะหวีเฮารอบนี้มีอาวุธมาประมูลเยอะพวกเจ้าจะได้ทุกคน
เขาบอกจะลองของใหญ่กว่านี้
ปิดประมูล
เฮ้ย มาหมดเลย
ปิดประมูลปิดประมูลปิดประมูล
ได้อะไรบ้างเนาะ
ต่อไปเป็นสินค้ารองชิ้นสุดท้ายของคืนนี้
รองชิ้นสุดท้ายหรือชิ้นสุดท้าย
รองชิ้นสุดท้าย
สินค้าชิ้นนี้มีชื่อน่ารักมากๆชื่อว่า
ว่า
ขวดนม
ขวดนม
กระปุกกระปิก
ขวดนมเป็นเพียงฉายา ชื่อจริงๆก็คืออาวุธวิญญาณเพิ่มพลังประโยชน์คือเติมพลังวิญญาณ ขวดนมในระดับไหน
ปรมาจารย์วิญญาณสี่
เติมพลังให้กับ
อัคราจารย์วิญญาณสามวงแหวนอาวุธวิญญาณเพิ่มพลังระดับ
ขวดนมนี้อยู่ในระดับสี่ เริ่มต้นที่ หกพัน เหรียญพูดทอง
โอ้
ทุกครั้งจะเพิ่มไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเหรียญ
โหเพิ่มเลยเว้ย
โอ้ my god
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นห้าพัน
เออ
เออ
สองหมื่นห้าพันครั้งที่หนึ่ง
มาป่าเดียว
ห้าพันครั้งที่สอง
ปาดหมด
สองหมื่นห้าพันเหรียญพูดทองครั้งที่สามปิดประมูล
เก็บหมด
ฉันมันจน
ลำดับต่อไปจะเป็นสินค้าชิ้นสุดท้ายของคืนนี้ราคาของมันค่อนข้างสูงอยู่
สูงอยู่
แต่ข้าเชื่อว่า คนที่รู้จักมันดี จะรู้ว่าของชิ้นนี้คุ้มค่าแค่ไหน
ข้าอยากได้เฮ้ยเฮ้ย
เสียวๆปะเนี่ย
อะไร
เฮ้ยแฮกเหรอ
ดูดูดู
อุ้ย
หมี่เฮาเป็นอะไร
รู้ยังว่าของใคร
รู้สึกว่ามันคมมาก
คมมาก
มีดแกะสลัก
มีดแกะสลัก
มีดแกะสลักอะไรอ่ะ
ขั้นตอนสำคัญสุดในการทำอาวุธคือแกะสลักพลังวงแหวนเวท
อ่าตอนแกะสลัก
มีดแกะสลัก
เออ
หากจะทำอาวุธระดับสูงก็ต้องใช้มีดระดับสูงด้วย
เออ
ทุกท่านในที่นี้หากมีวิศวกรนั่งอยู่ เชื่อว่าคงคุ้นเคยกับคำว่ามีดแกะสลักติดอันดับ มีดแกะสลักติดอันดับคือมีดแกะสลักที่ติดหนึ่งในร้อยอันดับแรกในการจัดอันดับทั่วดินแดน มีดทุกเล่มเป็นสมบัติที่พบเห็นได้แต่ไม่อาจครอบครอง
ทั่วโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ มีมีดแบบนี้แค่สองเล่ม ซึ่งอยู่กับผอเซียหลินเอ๋อสาขาอาวุธกับอาจารย์ฟานอุย
รออะไรอยู่ล่ะรีบเปิดประมูลเร็วเข้า
เออเออ
รู้ยังใครจะได้
แขกผู้มีเกียรติอย่าเพิ่งใจร้อน มีดแกะสลักติดอันดับนี้ถึงจะล้ำค่าแต่ก็มีข้อเสียร้ายแรงอย่างขอชี้แจงก่อน
ข้อเสียร้ายแรงเหรอ
มีดแกะสลักเล่มนี้มันอยู่อันดับที่ เก้าสิบเก้า แต่ความสามารถแท้จริงของมันให้อยู่อันดับที่ สามสิบ ก็ไม่มีปัญหาแต่กลับอยู่อันดับรั้งท้ายนั่นเป็นเพราะมีดแกะสลักเล่มนี้ต้องคำสาป
เอ้า
คำสาปอะไร
เป็นมีดแกะสลักกลืนวิญญาณดุร้ายเล่มนั้น
ใช่ค่ะ
กลืนวิญญาณผู้ชาย
มีดแกะสลักนี้ก็คือมีดแกะสลักกลืนวิญญาณดุร้ายเล่มนั้น มันถือกำเนิดขึ้นในสุริยันจันทราเมื่อ สามพัน ปีก่อนโดยวิศวกรวิญญาณระดับเก้าที่เก่งกาจจนน่าทึ่ง พอถือกำเนิดก็นำหายนะมาสู่เจ้าของทำให้เขาพังพินาศไปในศึก จากนั้นก็ผ่านมือเจ้าของ สามสิบเจ็ด คนและทั้ง สามสิบเจ็ด คนล้วนตายอนาถไม่เว้นสักคน
ตายละ
แห่งการกำเนิดวิญญาณ
เออ
อาจารย์พูดถึงมีดแกะสลักวิญญาณ
เอาละซิกมาละ
ต้องคำสาปไม่ใช่ข่าวลือแน่ ถึงจะเป็นมีดติดอันดับ ก็อย่าซื้อเด็ดขาด
เริ่มต้นที่
ราคาเริ่มต้น
หนึ่งแสนเหรียญ
โอ้โห
เพิ่มเงินประมูลครั้งละ ห้าพัน เหรียญพูดทอง
โอ้ my god
เริ่มการประมูล
ไม่มีใครซื้อได้เลยอ่ะ
ก็รู้ว่าของใครอ่ะความตายก็รู้อยู่แล้วของใคร
มันมีคนสั่งมา
ตังค์ไม่พอ
หนึ่งแสน
เฮ้ย
โอ้โหเฮ้ย
โรงเรียนจ่าย
ลูกค้าท่านนี้ประมูลที่หนึ่งแสนเหรียญ มีท่านไหนจะประมูล
ไม่มีใครซื้ออยู่แล้ว
เอ้า เจ้าอาจารย์โจศิษย์พี่ใหญ่ ข้ามีวิธีทำลายคำสาปมีดเล่มนี้ซื้อมันเถอะครับ
มั่นใจหน่อย อิเล็กโทรเขาบอกมาแล้ว
ทันเขาบอกมาแล้ว
หนึ่งแสนครั้งที่หนึ่ง
เพิ่มเงินประมูลห้าพันเหรียญพูดทอง
ไม่มีใครซื้อ
หนึ่งแสน
ไม่กล้าหรอก
ที่สอง
เพราะคำสาปนี่แหละ
ลุงยา
ครั้งที่สาม
เออ
ปิด
ทุบเลย
จบ
โรงแรมซิง วันนี้ทุกคนได้แต่ของดีๆไม่รู้หวังตรงเป็นไงบ้าง ฮะ เออ ฮะ
เออช่วงนี้เขาเป็นอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ตอนที่ทุกคนพูดถึงอาวุธวิญญาณ จู่ๆข้าก็รู้สึกหงุดหงิด ในหัวของข้า เหมือนมีอีกจิตใต้สำนึกต่อต้านอาวุธวิญญาณ
ฮะ อีกจิตสำนึกเหรอ หรือในห้วงพลังจิตของหวังตงก็มีอย่างอื่นอยู่ หวังตงเจ้าเชื่อใจข้าไหมข้าเป็นวิญญาจารย์สายพลังจิตแต่ในหัวข้ามีอีกจิตสำนึกอยู่ ข้าเข้าไปดูในห้วงพลังจิตของเจ้าให้ได้นะ
อย่า
ผ่างเลยนะถ้ารู้
เดี๋ยวจะตายเอาเด้อ
เชื่อใจเจ้านะ
ดีงั้นหลับตาลงสิ
เอา
เอาไว้เขาไม่สนวะ
หวังตงเขาก็ไม่รู้ไง
เออ
อย่าต่อต้านพลังจิตข้า
แต่เราพอรู้อยู่
ใช่
โอ้ยพระเอกไม่เป็นไรหรอก เข้ามาแล้วเว้ย
อารมณ์เหมือนว่าจะมีใครคอยสั่งไหม ต่อต้านเบาๆ
อืม
นั่นอะไรอ่ะ
แสงแห่งเทพเปล่า โอ้โห พ่อมารอต้อนรับเลย
หนีด้วย
โอ้โห เปิดเปิดเลยเปิด
พ่อจะเย็น
สปอตไลท์มาแล้ว
เทพสมุทร
เขากันให้ลูกเขาไว้
กันให้ลูกเขาไว้
แย่แล้วอุยห้าวมีอันตราย
ดึงกลับ โอ้
ดวงตาพ่อ
หวังตงเจ้า ฮะ
อุ้ย
อ้าว
เฮ้ยเออหมิงเหรอ อ๋อตามหมิงด้วย
พี่ใหญ่เสี่ยวตงมีอันตราย ผนึกถูกกระตุ้นเพียงชั่วครู่เท่านั้น
อืมถูกกระตุ้น
ถูกกระตุ้น
เสี่ยวตงไม่เป็นไร แต่ข้าก็ไม่วางใจข้าจะไปที่สื่อไหลเคอร์ น้องรอง
ดูเขาวิ
เจ้าเป็นห่วงจนสับสนแล้วเสี่ยวตงไม่เป็นไร แล้วตอนนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ที่สื่อไหลเคอร์ เจ้าต้องรู้ไว้ ว่าเขาคอยมองอยู่ตลอด
เออ เชื่อ
คนบนฟ้า
อืมนั่นสิแต่การที่ผนึกถูกกระตุ้นก็เป็นเรื่องใหญ่
อืม
เราต้องส่งศิษย์ในสำนักสามสี่คนแอบไปคุ้มครองเสี่ยวตง ก็ดี ไม่ใช่แค่เสี่ยวตง การปกป้องสำนักโบราณเก่าแก่นับหมื่นปีนี้แทนเขาก็เป็นหน้าที่ของเราเช่นกัน
ลมเหนือไล่ล่าฟ้าดินมืดมัวใบไม้กลางสายธารดุจสายใยเชื่อมขอบฟ้าชื่อเสียงห้าวเทียนขจรไกลสารทิศ
อืม
ยอดเขาพระสุเมรุโบราณหมื่นวิญญาณ
โห
เออพ่อมารอต้อนรับเลย <laughs> ไม่ได้เห็นเออเออ
แต่ก็ไม่ได้เห็นนานเนาะเออ
ใช่
รู้คิดถึงจริงนะ
ทั้งเออหมิงต้าหมิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้รู้ว่าเขาคอยแบบคอยจับตามองอยู่คอยเฝ้ามองเนาะ
อืมเขาปิดผนึกเขาปิดผนึกพลังลูกสาวไว้อยู่
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่ากลัวลูกสาวตัวเองจะแบบได้รับอันตรายก็คอยมองอยู่แบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เฉลยเลย
เฉลยเลย <laughs> ไม่
อืม
<laughs>
ต้องให้รอนานอะไรอย่างงี้เนาะแต่แต่ก็เข้าใจได้ในฝั่งอีเฮาก็คงแบบว่าสงสัยแหละว่าทำไมแบบขนาดหวังตัวเองยังไม่รู้ตัวเลยว่าทำไมตัวเองถึงรู้สึกมีความต่อ
มัน
มีความคิด
ต้าน
มีจิตต่อต้านเออ
หนึ่งต่อต้านเออ
ขนาดนี้เนาะอะไรอย่างงี้เขาก็เลยแบบขออาสาเข้าไปดูหน่อย
ก็แค่อยากรู้เฉยๆเออ
แค่อยากรู้นะแต่พอรู้ปุ๊บก็โอเคตามนั้นเกือบตายยังดีที่อีกสองคนเขาช่วยไว้ทันนะ
เกือบตาย ใช่
ก็เลยแบบรอดไปอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็
อืม
อี พี นี้ก็เป็น อี พี แห่งการประมูลสินค้าเนาะก็หลังจากที่เราก็รู้แล้วว่าอีกฝั่งหนึ่งเขามีระดับราชาวิญญาณสองคนอ่ะไม่ทั้งทีมเป็นแค่สองคนอะไรอย่างงี้เนาะก็เลยแบบเหมือนมาคุยกันแล้วก็ปรึกษากันว่าจริงๆไอ้เรื่องของวิญญาณนี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ
ประมูลอ่า อ่า อ่า
ใช่
อะไรอย่างเงี้ยการมีไว้มันก็ดีกว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีกว่าไม่มีเออเผื่อเกิดการผิดพลาดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วมันก็เป็นแบบว่าตัวช่วยได้เนาะในการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แบบเป็นตัวหลักกับตัวรองอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอออะไรอย่างงี้ก็เลยแบบพากันไปที่แบบว่าที่ประมูลสินค้า
อ่า
แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครั้งนี้เดี๋ยวทางโรงเรียนจะจ่ายให้เองอะไรอย่างงี้ก็จะเห็นอาจารย์โจคือประมูลยับเลยนะ
จ่ายให้เอง ประมูลไม่หยุด
ไม่หยุดจริงๆจนมาเจอไอ้ชิ้นสุดท้ายนี่แหละ
อ่า
มีแกะสลัก
ที่ เออที่มันแบบพีคมากตอนแรกทุกคนก็แบบอุ๊ยเล็งแล้วอยากได้อะไรอย่างงี้แต่มันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งจริงๆระดับมันอยู่ระดับที่เก้าสิบเก้าใช่ป่ะ
เล็งละเออ เออ ใช่
แต่ที่แท้จริงของมันอยู่ที่ระดับสามสิบอะไรอย่าง
สามสิบ
อ่า
งี้มันมีเหตุผลของมันก็เพราะว่ามันเคยแบบอารมณ์เหมือนแบบเคยฆ่าเจ้าของที่ใช้ไปแล้วอะ
อืม มันก็คือเป็นแบบว่าต้องคำสาป
อืมเหมือนดูด
เออ
เออ
วิญญาณผู้
มาดู
ดูวิญญาณไป
ใช้อะไรประมาณนั้นเออ
วิญญาณใครใช้ก็ตายหมด
เออคนแรกก็ไปแล้วอีกต่อมาก็อีกสามสิบเจ็ดคนใช่ป่ะ
ก็ตายหมดเออ
ก็ตายหมดเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทุกคนแบบไม่อยากได้
เออ
ใช่
กลัว
ก็เลยเลื่อนไปอยู่ระดับที่เก้าสิบเก้าอ่า
เอออะไรอย่างงี้แต่ว่ามันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ชอบความตาย
กระซิบมาบอกละ
กระซิบมาบอกแล้วอุ้ย
มีวิธีแก้ไขคำสาปได้
ชอบมากอะไรที่เป็นเกี่ยวกับความตายนะชอบจริงๆก็กระซิบมาแล้วอีเฮาก็เลยแบบโอเค
เอาเลย
เอาเลย
หนึ่งแสน
หนึ่งแสนเหรียญพุทธทองฮะ
ไม่มีใครประมูลแข่ง
ไม่มีใครแข่งด้วย
แต่แต่เชื่อว่าทุกคนคงไม่อยากได้เพราะคำสาปแหละกลัวไง
แล้วก็แพงด้วย
เออก็แพงด้วยเนาะก็เลยก็เลยกลายเป็นอีเฮาที่ได้ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปแก้ไขคำสาป
แต่เราก็ยังไม่เห็นนะว่าแต่ละคนได้อะไรไปว่าก็จะเห็นแค่อันแรกของที่สรุปให้ใคร
เซียว
ให้เซียวเนาะ
ที่เป็นน้องยุงอ่ะน่าจะเซียวๆมึงเนาะอะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวต้องไปรอดูอีกทีหนึ่งเนาะอ่าแล้วกันนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน อี พี ที่ สามสิบหก นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ